สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU รามอินทราวันนี้วันหยุดนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาจัดสเปค ประกอบเครื่องรับเครื่อง service อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับ มีคนถามว่าโอเคถ้าอยากให้ติดตั้งชุดน้ำนะครับ ระบบปิด ระบบเปิดสามารถทำได้ไหมก็สามารถที่จะทำได้ เพิ่มแรมเพิ่ม SSD เช็คอาการทำได้นะครับ ตามสไตล์ของ iHAVECPU เลยนั่นเองนะ ผมฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วย วันนี้ผมว้าร์ปมาอีกแล้วนะครับ เมื่อตอนวันเมื่อเช้าประมาณสัก 11 โมงนะครับ ก็เที่ยงก็ไลฟ์สดไปแล้วรอบหนึ่งก็อยู่ที่นครนายกเตรียมจัดส่งคือนครนายกจะเป็นโกดังใหญ่ อันนี้เราจะเป็นสาขาหลักในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย สวัสดีคุณหมีด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากพิมพ์เครื่องหมายตกใจ notify เพื่อไม่พลาดทุกการไลฟ์สดของ iHAVECPU อย่างเงี้ยถ้าทุกคนพิมพ์ตกใจ notify อย่างเงี้ยมันก็จะบอกว่า turn on notification for iHAVECPU ซึ่งหมายความว่าเวลา iHAVECPU live เนี่ยมันจะโชว์ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะมันจะโชว์ว่าเราไลฟ์แค่นั้นเองคือมันจะมีเด้งขึ้นมานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้พลาดทุกการไลฟ์ของ iHAVECPU เพราะว่าทุกครั้งที่ไลฟ์ผมเองก็ตั้งใจมากแล้วเครื่องที่เอามาให้ดูนั้น ต้อง ยอมรับว่าตั้งใจทุกเครื่องจริงอย่างเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ จบทั้งหมดเรียบร้อยนะครับจบทั้งหมดเรียบร้อย เล่าก่อนนะครับเคสตัวนี้เป็นเคสที่สุดของตัว NZXT ในตระกูล H710 นะครับมันจะใหญ่กว่า H510 ที่เราใช้ทั่วไปอีกนะครับมันจะมี H210 H510 และสุดท้ายพี่ใหญ่สุดคือ H710 ตัวใหญ่สุดสีแดงดำแดงนะครับตรงนี้จะเป็นสีแดงสีแดงตรงนี้นะครับของใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับนี่ลูกค้าเอามา service ใส่สายถักใส่พัดลมนะครับ Ryzen 7 นะครับตอนนี้เดี๋ยวเรา รอสเปคโหดอีกเครื่องหนึ่งฮะ i9 เดี๋ยวผมรอมันมีอีกเครื่องหนึ่งกับ 3090 ที่ผมคุยไปนะครับ i9 1090K เหรอ ตัวเนี้ย i9 1090 KF เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้เป็น AMD Ryzen 9 นะครับ ตัวรองท็อป 3900X นะครับ 3900X ลูกค้าเอา sink เดิมนะ ไม่ใส่ชุดน้ำนะครับ อันนี้เลือกได้ สุดแท้แต่ลูกค้าต้องการนะครับ ASUS ROG X570 Strix F Gaming นี่คือ motherboard ฮะ จะมีไฟ ROG อย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถูกจะแพงจะแพงจะถูกอะไร ขอให้บอกนะฮะ ASUS ROG หลังๆมาค่อนข้างใช้เยอะ ทั้ง Z490 ทั้ง X570 ทั้ง B550 เยอะครับ Z590 อะไรอย่างเงี้ย เคสอะไรครับพี่เปา เคสNZXT H710i ครับ ตัวใหญ่สุดพี่เบิ้มนะครับคือรองรับเมนบอร์ดขนาด eATX ได้เลยนะครับExtra ATX ครับ 580 4 กิกมีไหมไม่มีครับ มี 580 8 กิกครับ อันนี้ RAM นะครับ RAM ก็จะเต็มๆคือ 32 กิกจาก Thermaltake TUF RAM RGB นะครับ bus 3,600 MHz ใส่ไปเลย8คูณ4เป็น 32 กิกที่ bus 3,200 MHz การ์ดจอสุดเหมือนกันกับ GeForce RTX GeForce RTX 3070 ตัว ROG Strix นั่นเอง ตัว ROG Strix เนี่ย ตรงนี้จะมีไฟเป็น strip หมดเลยนะครับ จะมีไฟวืบทั้งหมดเลย แล้วก็ M.2 NVMe เป็นของSamsung 980 Pro นะครับ ใส่สายถักเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ใส่สายถักเพิ่มเติมปุ๊บเข้าไปนะครับดำแดง 8 pin 2 ช่อง แล้วก็ 24 pin 1 ช่อง พัดลมหน้า 3 ตัวนะครับ พัดลมหน้า 3 ตัวจาก NZXT แล้วมันบางทีมันเอาความร้อนไม่อยู่ ก็เลยต้องติดพัดลมบนอีก 3 ตัวนะครับ ลูกค้าไม่ชอบไฟ จริง ๆ แล้วเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเนี่ย ผมต้องปิดไฟให้เขานะ จริงๆ ต้องปิดไฟการ์ดจอ ต้องปิดไฟแรม ปิดไฟพัดลมอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อลูกค้าไม่เอาไฟนะครับ ก็จบเรียบร้อย Power Supply เป็นของตัว ROG เหมือนกัน Strix ตัว Strix 850 วัตต์ 80 plus Go เจ้าของเครื่องแจ้งไหมครับว่าเอาไปเน้นใช้งานอะไร ไม่ได้แจ้งครับ แต่คิดว่าถ้าสเปคอย่างนี้ ทำงานกับเล่นเกมนะครับ เพราะว่า CPU ค่อนข้างสูง Ryzen 9 3900X การ์ดจอก็หนักข้อเหมือนกันกับ RTX 3070 นั่นเองนะครับอ่ะผมลงเครื่องนี้ก่อนที่จริงแล้วเรามีอีกเครื่องหนึ่งที่ พูดว่าไงดี ว่ามันสุดกว่านะครับว่ามันสุดกว่า เดี๋ยวพาไปดูอีกเครื่องหนึ่ง อันนี้ซิงค์เดิมๆอาจจะแบบไม่ค่อยตื่นตาตื่นใจอะไร เดี๋ยวเราพาไปดูอีกเครื่องหนึ่งฮะ ที่จริงแล้วก็คือแล้วแต่ลูกค้าว่าอยากจะไปเอาอะไรหนักไหม หนักนะครับ หนักข้อ เดี๋ยวผมยกขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องนี้น่าสนใจตรงที่เป็น RTX 3090 นะฮะ 3090 นี่ตัวนี้ ช่วงนี้ทับแรมออกดีมากเลย นะครับ อ่ะ นี่เลยก่อนเปิดเครื่องนะครับ เคสเป็น Corsair 4000D นะครับ เคสเป็น Corsair 4000D ตัว Airflow นั่นเอง นี่ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ จุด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 เป็นฉลุอย่างนี้ มีตะแกรงกรองฝุ่นให้ตามปกติอยู่แล้วนะมีตะแกรงกรองฝุ่นแล้วข้างหน้าเจาะรู Airflow เพื่อให้การ ดูด ลมเย็นเข้าไปหน้าเคสนั้นสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างอันนี้ดีไซน์แบบเป่าออกนั่นเองนะครับ เป่าออก จงใจนะจงใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเคส Corsair 4000D วันนี้รู้สึกว่าจะออกไปประมาณสัก 3 ตัวแล้วฮะ เฉพาะ Corsair 4000D Corsair 4000D Airflow หรือว่าแม้กระทั่งตัวที่ดีที่สุดอย่าง Corsair 4000X เดี๋ยวเรามาโฟกัสเครื่องนี้กันนะครับใบสเปคอยู่ตรงนี้ แสน 159,000นะครับ เครื่องนี้159,000ราคาน่าจะเป็นหนักตรงการ์ดจอด้วยนะครับ159,000นะครับ159,000อย่าเอาราคาที่อยู่ในเว็บไซต์ไปเทียบนะครับ มันคนละราคากันนะครับ สวัสดีครับเพิ่งมาฟังยี่ห้อเคสและราคาไม่ทันครับ ตัวไหนครับผม ตัวแรก NZXT ไง H710i ถ้าตัวนี้ Corsair 4000D Airflow ราคาทั้งหมดเดี๋ยวผม edit ให้นะครับ เสือสั่ง edit นะครับ159,000ครับเครื่องนี้ 159,140 159,000 159,000 Corsair 4000D Airflow ชุดน้ำ3ตอนคือคร่าวๆของสเปคนี้ไปดูข้างในกันนะครับ ข้างใน จะเป็นตัว Intel Core i9 นะครับ จะเป็น Intel Core i9 1900 KF นะครับ ตัวนี้ 10 Core 20 Thread นะครับ 10 Core 20 Thread ประมาณ 5.2 GHz Turbo 5.3 190 KF 5.3 เป็นตัวที่แรงที่สุดในส่วนของ CPU Intel ใน Generation ที่ 10 แน่นอนครับ 71 มันออกมาแล้ว แต่ว่าลูกค้าบางท่านเขายังติดว่ามันมีแค่8 core 16 thread เนาะแต่ i9 Gen 10 จะได้ 10 core 20 thread นั่นเองจะได้ 10 core 20 thread ก็สุดแท้แต่ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจละกัน ทั้งตอนนี้ Gen 10 กับ Gen 11 มีขายครบทั้งหมดโดยเฉพาะ i3 10105F i5 400F นะครับ การ์ดจอ 1660 Super มี RTX 2060 มีนะครับเมนบอร์ดนะครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งลูกค้าบอกว่าโอเคเบื่อแล้ว Gen 10 อยากอัพไป Gen 11 ได้ไหม ตอนนี้เคสอะไรมีแถมชุดน้ำไหมครับ ก็ต้องพวก Tsunami Coolman 190-1 190-2 นั่นเองนะครับสำหรับเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Gigabyte Z590 ตัว Gaming X ตัวนี้ก็คือรองรับ Gen 11 แบบสมบูรณ์ PCIe 4.0 มาเต็มนะครับ USB Type C อะไรอย่างเงี้ย X2 อย่างเงี้ยมาเต็มนะครับ Gen 2 X2 อย่างเงี้ย Z590 Gaming X ครับ ภาคจ่ายไฟ 13 เฟส ตรงนี้จะโชว์ว่าภาคจ่ายไฟ 13 เฟส Full Cover Metal ก็คือว่าการที่จะระบายความร้อนแบบเต็มๆ นั่นเอง ช่วยในการระบายความร้อนของภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆนานานะครับ Full PCIe 4.0 นะครับ ก็คือรองรับ PCIe 4.0 PCIe 4.0 แบบเต็มรูปแบบทั้งการ์ดจอทั้ง NVMe หมดเลยนะครับ 2.5 Gigabit LAN ปกติอยู่แล้ว Smart Fan Fan Stop อะไรอย่างนี้นะครับ มีครบทั้งหมดนะครับสำหรับ Z590 Gaming X ขาดอย่างเดียวคือไฟ RGB นั่นเองนะครับ ชอบตัวนี้ครับ สามารถปิดไฟเคสได้ไหมครับ ผ่อน10% 10 เดือน 0%หรือเปล่า ถ้าผ่อนก็ต้อง 0%ก็ต้องผ่อนผ่าน SHOPEE LAZADA นะครับ159,000เนาะปิดไฟได้นะครับ ปิดทุกอย่างสามารถสั่งปิดไฟได้หมดนะครับ คราวนี้ตัว แรมนะครับ แรมก็จะเป็นขนาดเยอะหน่อย ไม่เยอะหน่อยครับ เยอะเลย นี่คือแรมขนาด 64 กิก กล่องละ โอ้ยทิมหน้า กล่องละ 32 กิกนะครับ กล่องละ 32 กิก 16 กิกคูณ 4 ฮะ bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์ครับ นี่ใส่เข้าไป 3,200 เมกะเฮิรตซ์ความจุรวม 64 กิก ไฟ RGB ตรงนี้ปุ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เต็ม 4 ช่องอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับสำหรับ Thermaltake TUF RAM ครับ ใครอยากได้สีขาวได้ อยากได้สีแดงก็ได้ อยากได้สีเงิน สีทองก็ได้นะครับ นี่คือแรม 64 กิก ใส่ไปเต็ม โอ้โหไม่ใช้อะไรหมดไม่ได้ 64 กิก ผมใช้แค่ 16 กิกเองฮะ แต่ถ้าลูกค้าก็คือเอาไปทำงานเอาไปเล่นเกมอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ บางคนก็บอกว่า ผมไม่ได้ไปเล่นอะไรครับ ผมเปิดไว้เฉยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เปิดไว้เฉยก็ได้ครับนะ แต่ว่าการ์ดจอนะครับ การ์ดจอจะเป็น Zotac GeForce RTX 3090 ฮะ ตัว Trinity ตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดจาก Zotac นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวแอมมาสำหรับ 3090 ตัว Trinity ออกมาก็คือจะมี RAM 24 กิก Ice Storm Freetech Firestorm ขึ้นมานะครับ 24 กิก GDDR6X ครับ CUDA เยอะสุดครับ นี่คือ 3090 ฮะ การ์ดจอตัวเดียวน่าจะหลักแสนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่เข้าไปปุ๊บเข้าไปนะครับ ใส่ไฟเลี้ยง 8 พิน 2 ช่อง ที่จริงแล้วลูกค้า request สายถักมาด้วยนะครับ สายถักสี ดำทั้งหมดนะครับ ไม่ดำดิ ดำดำหรือไม่ดำวะดำนะครับดำนี่ 8 pin 2 ช่องสำหรับสายถักการ์ดจอนั่นเอง คราวนี้ อ๋อ สายถักไม่ใช่ดำครับ ขอโทษที สายถักลายคาร์บอน What the fuck มีสายถักลายคาร์บอนด้วยเหรอ อ่ะ สายถักลายคาร์บอนครับ ตรงนี้ คล้ายๆลายคาร์บอน Kevlar อย่างนี้ใช่ไหมก็คือจะเป็นแบบเทาๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคราวนี้เรามาถึงกันชุดน้ำนะครับ ชุดน้ำจะเป็นตัว EK นะครับ ตัวนี้เป็น EK All in One 360 DRGB ตรงนี้นะครับ ชุดน้ำ3ตอน 360 มม จาก EK นะครับ พัดลม 3 ตัว ไฟ ARGB ทั้งหมดนะครับ ก็คือเป็น EK เนี่ยไม่ได้ดังเรื่องชุดน้ำระบบเปิดอย่างเดียวทำชุดน้ำระบบปิดด้วย ถ้าใครอยากสั่งชุดนี้นะครับ โดยที่ใช้ชุดน้ำ EK ก็สามารถสั่งได้ ตอนนี้มีให้เลือก 2 ตอน 240 มม หรือว่า 3 ตอน 360 มม เขาจะเขียนข้างกล่องแล้วว่า boost your PC in style นะครับ ก็คือว่าสามารถที่จะประกอบให้ถูกอกถูกใจทุกคนได้ตามใจลูกค้านั่นเองนะครับ นี่คือ EK All in One 360 DRGB ตรงนี้นี่คือสำหรับชุดน้ำนะครับ แล้วก็มีmodding ต่างๆ เช่นตัวชุดพัดลมนะครับ ชุดพัดลมอันนี้เป็นของ PC Cooler นะครับ PC Cooler 120 มม PWM Fan 1 กล่องนะครับ มี 5 ตัวน่าจะพันไปปลายๆนะจะไม่ผิด 5 พัดลมใน 1 ตัวครับ 5 พัดลมใน 1 กล่องตรงนี้ 120 PWM ด้วยนะครับ ซึ่งเขาสามารถที่จะทำรอบได้สูงสุด มีกล่อง hub ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการ install เนี่ยง่ายมากนะครับ 5 พัดลม มีกล่อง hub แป๊บนึงนะผมขอดูรอบก่อน มันไม่บอกรอบจริงๆนะเนี่ย อ๋อ 1,000 รอบครับ 1,000 รอบถึง 1,800 รอบแบบ PWM นั่นเอง ตัวนี้ให้มา 5 ตัว แต่ว่าผมใช้แค่ 3 ตัวคือตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตรงนี้แค่ 3 ตัว บน 2 หลัง 1 นะครับ หลัง 1 บน 2 หลัง 1 ตรงนี้แล้วมันจะเหลือเศษอีก 2 ตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับเหลืออีก 2 ตัวที่เราไม่ได้ใช้ตรงนี้ โอ้พัดลมแข็งแรงมากเลยเนี่ย งานดีพัดลมค่อนข้างหนักนะครับ หนักแล้วงานดีแข็งแรงมากๆเลย นี่คือพัดลมของ PC Cooler จะมีไฟตรงนี้ เหลือให้ 2 ตัว เพราะว่าถามว่าทำไมเหลือให้ 2 ตัว เพราะว่าไม่รู้จะไปติดที่ไหนนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วสำหรับเคสตัว Corsair 4000D Airflow ตัว Power Supply ครับ Power Supply จะเป็นตัว ROG Strix 1,000 วัตต์ 80 plus Go นั่นเองนะครับ ROG Strix 1,000 วัตต์ 80 plus Go ก็คือสูงสุดแล้วสูงกว่านี้น่าเป็น 1,200 วัตต์ แต่ว่าอันนี้คือ 1,000 วัตต์ 80 plus Go ประกัน 10 ปีนะครับ สายยาวแล้วก็สายแบนด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ROG ชื่อนี้ดีแน่นอนนะครับ ดีแน่นอนสำหรับ ROG Strix ตัวนี้นะครับ 1,000 วัตต์ 80 plus Go สุดไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องจ่ายไฟพอหรือไม่พอนะฮะ คราวนี้ตัว Storage นะครับ Storage ลูกค้าขอแค่เป็นตัว SN750 คือ WD Black SN750 ขนาด 500 กิก Read Write 3,430 นะครับ Read Write 3,430 แล้วก็ Hard Disk Drive SSD ครับ อีก1 TB จาก AFOX อันนี้จะไม่มี Hard Disk นะ คือ SN750 ขนาด 500 กิก แล้วก็ AFOX 1 TB นะครับ ประมาณนี้นี่คือเครื่องนี้จบเรียบร้อยนะครับ แฟน PC Cooler จ้าตอนนี้การ์ดจอตัวไหนราคาไม่แรงมาก ก็คงจะเป็น 160 Super ที่ราคาไม่แรงนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะโดยรวมเดี๋ยวเรามาดูโดยรวมกันเคส Corsair 4 1D Air Flow ผมบอกไปแล้วนะครับ ข้างใน i9 1900 KF นะครับ แล้วก็เมนบอร์ดเป็น Gigabyte Z590 ตัว Gaming X RAM 64 GB นะครับ จาก Thermaltake TUF RAM RGB bus 3,200 MHz การ์ดจอเป็น Zotac GeForce RTX 3090 ตรงนี้นี่นะครับ ไฟต่อใช้สายถักลายคาร์บอนนะครับ 8 pin 2 ช่อง 24 pin 8 pin 4 pin ข้างบนหมดเลยนะครับ แรมตรงนี้ชัดเจนทั้งหมดSN750 อยู่ข้างในครับ แล้วก็ SSD อยู่ตรงข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ power supply ตัว Strix 1,000 บาท 80 plus Go จบหมดชุดน้ำผมลืมบอกไป EK เซตไฟสีส้มนะครับ หม้อน้ำวางตรงนี้ 3 ตอนนะครับ หม้อน้ำ3 ตอน 360 มม บล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ ผมเอาให้ดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะหม้อน้ำอยู่ตรงนี้ครับที่อยู่ข้างในตรงนี้ เราจะเห็นหม้อน้ำเควิกนะครับ เราจะเห็นหม้อน้ำตรงนี้ นั่นเองนะครับอ่ะใครอยากได้สเปคไหนอะไรยังไง มีแอดมินคอยที่จะดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดอยู่แล้วกันนะครับ ติดอะไรสงสัยตรงไหนก็ทักไปได้เลยครับจะมีแอดมินคอยดูอยู่ มีหัวหน้าแอดมินคอยดูอยู่รวมถึงผมเอง ที่ยังดูแลอยู่ทุกขั้นตอนละกันฝาก iHAVECPU ด้วย เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราอาจจะได้เจอกันอีกสักเครื่องหนึ่งครับเนาะยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ I have ด้วยฝากกด subscribe ใน YouTube ให้ iHAVECPU ด้วยกัน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ